สวัสดีครับผมผมตั้มอีสานบ้านน้อยนะครับเด้อ วันนี้ก็เที่ยงแล้วครับพี่น้อง ก็พ่อน้อยก็จะเฮ็ดแนวกินสู่กินครับเพิ่นว่าสิป่นจักจั่นนะครับผม จังได๋ก็ไปเดี๋ยวพาไปชมกันครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านครับผมอยู่หน้าบ้านของพ่อน้อยซอยเดิมครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ หน้าบ้านครับผม ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับแดดก็ค่อนๆครับผม นี่นะครับบรรยากาศ หน้าบ้านครับผม ลมลื่นอยู่เด้อครับถึงถึงอากาศร้อนนั่นแม่ปางก็กำลัง ว่าโทรศัพท์อยู่ครับมีอูหน่อยอยู่หน้าบ้าน ปะเดี๋ยวพาไปชม พ่อหน่อย เห็ดป่นจักจั่น ผมก็บ่เคยกินจักเที่ยหรอกครับป่นจักจั่นนี่ เมนูแปลกของผมล่ะครับมื้อนี้ รอบข้างบ้านก็เป็นป่าอ้อยครับผมป่าอ้อย ลมลื่นเลยครับนี่มีต้นมะม่วงอ้อมบ้านเลยครับ มื้อนี้ก็เป็นห้องของผมนะครับนี่ห้องของผมกับไส้ครับผมห้องของนอน โอ้บ่แม่นตัวละเบิ่งเบิ่งผิดหม่องหม่องนี้เป็นหม่องของครัวครับเว้าผิดครับผมพี่น้อง ไป อันนี้ก็ ห้องน้ำครับผมห้องน้ำมีสองห้องห้องข้างในกับห้องข้างข้างนอกครับ ห้องข้างนอกนี่สิเป็นของพ่อน้อยเป็นภูเขาครับห้องข้างในนี่เป็นห้องแม่ปางครับผม
ครับ
<laughs> ห้องห้องน้ำ
ฟังกันละ
อันนี้ก็ เสียแดงนี่เป็นผู้ใดเนาะครับนี่
มาเด้อกินทอดเสโค
หันหน้ามาดู <laughs> ออกคลิปได้ก็ใส่แต่เสื้อแดงกับกางเกงกีฬาครับพี่น้องใส่ถึงทางบูมื้อนี้ครับ
ถึงโยง
นี่ครับพ่อน้อยครับ
เอาสิตำจักจั่นได้ลง
ครับ
พี่น้องให้จักจั่นมานี่ประทุนเพิ่น
อืม จักจั่นครับพี่น้อง
เป็น แม่ค้าขาย ของในตลาดเพิ่นได้ได้จักจั่นมาฝากตัวลง แต่พ่อก็บ่เคยตำจักเที่ยสิลองเบิ่งเขาเจ้าว่าตำป่นแซ่บ
อันนี้ ครั้งแรกเล่นบ่ครับพ่อนี่เฮ็ดป่นตำจักจั่นป่นจักจั่น
แม่น แม่น
ครั้ง
จักใส่หยังแหน่พ่อก็เลยลองเบิ่ง
<laughs> โอ้
มีก็มีพริกกับอัน บักม่วงบ่นี่ฝาดลงไว้นี่นี่แต่เขาเจ้าว่าตำใส่บักม่วงแซ่บปานนั้นนี่แม่นบ่ลองเหมือนกันใส่จังหน่อยก็เนาะย่านบ่สุก
อืม ตำ จัก จักจั่นนี่เว้าซื่อซะครับแต่ตำก็ยังบ่เคยเคยกินจักเที่ยครับ
บ่นะ แต่ว่าพ่อ
จักรสชาติเป็นจั่งใดก็บ่รู้จักเด้ครับนี่
เคยกินอยู่มีแต่อันซุ่มเอื้อยซุ่มหยังเฮ็ดสู่กินแต่ก่อนก็เลยบ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นใส่หยังแหน่
ครับ
แต่ก็รู้สึกว่าแซ่บอยู่เด้อ
ครับ โอ้
ใส่มะม่วงจังหน่อยกัน
ใส่ม่วงเข้าไปครับพี่น้อง จักจั่นก็อยู่ในครกเรียบร้อยแล้วครับ
แม่นใส่หลายบ่ได้กินบ่ได้มันส้ม
ครับ
<laughs> ซ้ำกัน
อืม ตำน้ำพอเนาะ
แม่นใส่
มาที่นี่
ชูรสนำคือเก่าละ
กันกระเด็นเนาะพอเนาะ กัน
แนวขาดบ่ได้แล้วนี่คือ
<laughs> สุรสจักหน่อยหนึ่ง
นิดนึงนี่ก็ได้
<laughs> พอกระเทือนเนาะพ่อเนาะ
จังนัว พอกระเทินตัว
<laughs> โอ้
ใส่เกลือไป
ตอนนี้ก็
ฮ้อน
ใส่เกลือลงไปจังน้อย มันหน่อยมันใส่เครื่องปรุงก็ใส่แบบขึ้นยากได้อย่างมันเข้ม
ครับ ชมบรรยากาศรวมๆครับ
คั่วพญาหน่อย
ครัว สะอาดสะอ้านครับผม เป็นระเบียบเรียบร้อย
ตำก้อนบัน
เครื่องปรุงเครื่องแต่ง พี่น้องครับ บอกซื้อซะครับหอมครับตอนนี้หอมแห้งครับ ไส้ทอดอีกอย่างนี้ครับ
แหนมซี่โครง
โอ้
พญาหน่อยเราลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่
ปาดหอมกว่าที่ดีครับ
ฝีมือแม่ปางกัน
โอ้
เราเป็นคนปรุง
พี่น้องเอ้ย หอมระดับสิบเต็มสิบเลยครับมื้อนี้
อืมไม่กินน้ำดอก
โอ้ ไม่กินก็ไปกิน
<laughs> ไปกินป่นจักจั่นน้ำพ่อเฒ่าหุ่นไป
<laughs>
ฟังเสียงตำเป็นตาแสบเลย นะใส่หัวหอมลงจังหน่อยลูก
เต้นใจคือจังน้องวันศิลป์
เห็นเซคงพอตับหงเจาะเจาะเจาะ
ให้น้องวันศิลป์มาซิมมึงได้เนาะเดี๋ยวพอหา ทับพี่ก่อนลูก
เอามันเขาเลย
มาล่างแล้วโอ้ปิดลม กระจาดไหม ตำหอมใส่น้ำใส่ไหม
ตำต่อครับพี่น้อง หาข้าวเดียวนะครับเด้อเดี๋ยวตำแล้วเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับ
จังหน่อยจังมาลุ้นกันว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
ครับ หน่อยโซ่ฝีมือตามเคยแล้วครับ
ชิมมันกันหน้าบัด
ในการอดีตแล้วพอ
คือว่าสิแซ่บอยู่ดอกลูกมันมีกลิ่นหอมอยู่
ใส่พอเพียงได้พอ
เด้
นะครับ อืม
ตำแล้วออกมาเป็นแบบนี้
แต่คือจังตำปนกินนุ่นตำนี่นะพอเนาะ
ประมาณนี้แหละลูก
แต่ลองแต่รสชาตินี่มันต้องต้องชิมเบิ่งนะพอเนาะ
เดี๋ยวพอชิมมึงว่ามันแซ่บ
หมกปลายายปัง ที่ในซื้อ
แซ่บอยู่ได้ล่ะตำ
แม่นบ่ล่ะพ่อ
แม่น
พ่อเอาดีๆเด้อ
<laughs> อันจักจั่นนี่บ่ซื่อซับบ่เคยกินจักเทื่อเด้อครับ
คันนี้
บางคนก็สิเคยเคยกินอยู่แต่ว่าแอดมินนี่บ่เคยกิน
เพราะว่าถ้ามีผักสะระแหน่ใส่นี่สิแซ่บกว่านี้ว่ะ
อืม
แต่ว่าเอิ้นบ่
ครับ
บ่มีแต่มันยุบ
ครับ
ปลูกไว้อยู่มันยุบ
โอ้ยพี่น้องครับเจ้าสว่างสันติครับ ล่มพี่น้องเบิ่งเบิ่งต้นไม้เบิ่งต้นม่วงครับนี่เห็นบ่เห็นบ่ครับนี่
ลมหนาว
พ่นน่ะ อันล่มก็เย็นอยู่ครับแต่ว่าแดดก็ร้อนก็ล่ม <laughs> แต่ว่าก็คันให้เทียบขอนแก่นครับอยู่กาฬสินธุ์ครับอยู่นี่ก็สิเย็นกว่ากันหลายเติบเลยครับ บรรยากาศร่มรื่น
แม่หมกปลาว่าติ
กินจักจั่นมันก็หอมเนาะมันคือใส่กันกับผงม่วงมันหอมเข้ากัน
อยู่ในซึ้ง
แซ่บเลย
โอ้อันนี้ หมกปลาใส่หยังนี่ใส่คือเป็นจังจังจังสิ่งนี่ใส่
ใส่ไข่ใส่ไข่มดแดง
โอ้พี่น้อง จะแซ่บป่ะครับหมกปลาใส่ไข่มดแดง สูตรแม่ปางครับ เพิ่งพี่น้อง โอ้ยกินกับหอมมาก ห้วนๆเหรอครับนี่
ใส่ใบกระโดนใส่คือเพิ่นว่า
<laughs> อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตำเรียบร้อยแล้วครับ สูตรพ่อหน่อยซอยเดิมครับผม นี่ครับโอ้แมงวันแมงวัน ปัดแมงวันไปปัดแมงวันมาถวยเอ็นป่นจักจั่นตกไป ไม่ได้กิน พี่น้องโอ้แมงวันไหมฮะ
ฝาหม้อนี่
อืม นี่ครับพี่น้องป่นจักจั่น
ตับ
สูตรพ่อหน่อยซอยเดิม
ฝาหม้อเนาะ
ครับ เอานี่ คิดโอกาส อันนี้ก็เป็นทอด อ่าแหนมซี่โครงที่ใส่ ของพ่อหน่อยซอยเดิมครับผมผลิตภัณฑ์ใหม่ นี่นะครับ สุดเท่านั้นครับผมทางแสบ เดี๋ยวตอนกินยังมาเบิ่งกันเด้อครับเด้อ
โอ้ยตายอันอ่าถ่ายคลิปคือเก่าละ
<laughs>
ว่าไม่เอาจอ
นี่พี่น้อง ได้กินเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ป่นจักจั่น หนึ่งปลาขอใหญ่ทอด
บ่มีผักว่ะ
ปะ เดี๋ยวโจมไปทางหน้าบ้านก่อนครับ
ใกล้กัน
เดี๋ยวยังได้ดำจมดมจมไหนอยู่
อื้อหือค่าความบ่ได้กินเด้อ
ความสามารถพิเศษ ไปพี่น้อง พาไปหน้าบ้านครับ
เถียงหน้าหน่อย
ชมบรรยากาศไปน้ำรอบรอบทางครับพี่น้อง
ที่เดิม
นี่อันนี้ก็เป็น
ผักกันตรง
กล้วยอ้อยซอยปีครับ
ตั้มต้นผักกันตรง
อันกล้องว่าโฟกัสครับบ่มีมือมาจับจุดจับจุดโฟกัสใช่มาจับให้ตำได้ใช่
ไปเลยไปเลย
บ่มันมาโฟกัสจนจนกดหมองตรงกลางให้ตำนะ โอเคโฟกัสแล้วไป
บอกยายปังเศร้าคุยโทรศัพท์ได้แล้ว
ไปต่อ <laughs> ชมบรรยากาศโอ้พี่น้องอันนี้ต้นผักอีผักอัน ผักอีตูไทยของแท้ครับพี่น้อง เต็มเลยครับอากลากเลยครับนี่โอ้หลายคักหลายเนี่ย พืชผักสวนครัวข้างบ้านครับของพ่อหน่อยซอยเดิม เถียงหน้าหน่อยแม่ปางกกำลังเอาโทรศัพท์อยู่ครับ
นี่ก็เปิดเบิ่งเด้อ เพราะว่าอยู่บนนี่กำลังสิที่สามบนประจันเหมือนเพิ่นต้มปลาเจ้าอยู่พ่อ
อันนี้ก็เป็น
หาได้
ปูครับผม
หมกเขียนหน่อย ตั้งแต่ซ้ำเนี่ยเด้อคนไปหากินข้าวเด้อจังหน่อยถึงเนี่ย เออ อืม อยู่เถียงหน้าหน่อย
พ่อแม่พี่น้องครับหลายคนบอกว่าถ้าได้บ้านของพ่อหน่อยซอยเดิมให้เบิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในบ้านก็เรียบๆง่ายๆครับสไตล์
อัน
บ้านอิสานบ้านเฮาล่ะครับ
อันที่หกนี่ต้องบอกเลยว่าหกคอมจัด
<laughs> อันนี้ก็ผมก็กำลังตัดต่อวิดีโออยู่ครับตัดต่อวิดีโออยู่ นี่นะครับเป็นบรรยากาศอยู่ในบ้านของพ่อหน่อยซอยเดิมครับ อันนี้ครับมองเบิ้งโทรทัศน์ทีวีเพิ่นครับผม อันนี้ก็เป็นห้องของน้องเมฆครับน้องชิปสเตอร์เฮาครับผม เพิ่นไปเรียนอยู่สารคามครับผม เป็นตากล้องเป็นสั่งวิดีโอครับนี่นะครับ บรรยากาศในบ้านก็เรียบๆง่ายๆครับ อันนี้ก็ปกติบ่หกจังซี่ดอกครับแต่ว่าผมเอาอัน อันนี้มาตัดต่อวิดีโอซื่อๆครับผมตอนนี้ก็เล่นเดิมว่าหัว ใกล้แล้วไป โอ้ใกล้แล้วแล้วครับ เล่นเดิมวิดีโอไว้ นี่ครับเป็นบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศในบ้านเลยครับนี่บรรยากาศ
ตามห้องหกด้วยนะนะ
อันนี้ก็เป็นหมองเครื่องแป้งครับพี่น้องมือจักหน่อยนึงนี่เป็น ของเครื่องแป้ง
อันนี้ห้องไผ
อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้นชั้นสองครับเลยบ่ค่อยได้ขึ้นไปจักเที่ยดอกครับ
แม่เราขึ้นไปถูทุกมือ
อันนี้ก็นี่แหละครับเป็นห้องนอนของ ผมครับ
มันหก
<laughs> ว่าได้เก็บของอยู่บ่ไทยหรอกครับ พี่น้องยากยากหลายอย่างเพราะว่าต้องไปใส่ต้องไปส่งของขออภัยหลายๆ อันนี้ก็เป็นหลังบ้านครัวครับพี่น้องหลังบ้านครัว ก็สิมีหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับเป็นตู้เก็บของ
พาไปเบิ่งรูปเจ้าของอีกเด้อ
แล้วก็ขาดว่าอะไรครับเป็นเอ่อ เขาเอ่ยว่าแลนด์มาร์คเหมือนเดิม <laughs> เป็นรูปไส้กับรูปต่ำครับผมเป็นภาพตอนแต่งงานครับตอนแต่งงาน แต่งงานได้ประมาณ ปีหนึ่งแล้วครับบ่ทันได้มีหลานให้พ่อแม่ให้ ให้พ่อใหญ่รุ่นกับพ่อน้อยอยู่ครับเพิ่นก็เขียวอยู่ครับตอนนี้ ก็จังได๋เนาะบ่ได้เนาะครับ คันเครียดกันหลายก็สิบ่ได้ก็ต้องทำใจเรื่อยๆครับผม อันนี้พ่อน้อยก็กำลังต้ม เนื้อขาลายอยู่ครับเป็นอุ่นไว้กินแล้วตอนเช้าครับ อันนี้ก็เป็นตู้กับข้าวครับผม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ในห้อง ห้องน้ำอยู่ในบ้านนี่นะครับบรรยากาศเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องผู้ใดอยากให้ถ่ายในบ้านให้เบิ่งก็เป็นประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาเปิดตู้เย็นมื้อนะครับตู้เย็นของพ่อน้อยซอยเดิมสิมีอย่างแน่ โอ้โห แนวกินพี่น้องเอ้ยบักหลายเลยครับ เพิ่น มีไข่มดแดงมีโยเกิร์ตครับผมน้ำเป็นระเบียบเรียบร้อยขนม ไข่โอ้สุดยอดมีฮอตไอติม ของหวานเต็มเลยตัวนี้ครับ ไปไปกินข้าวนำกันเลยครับ
มันนี่มันก็แซ่บ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับแนวกินครับผม มีแหนมซี่โครงครับทอดแหนมซี่โครงของแม่ปางครับแล้วก็ป่นจักจั่นของพ่อน้อยซอยเดิม อันนี้ก็ลวกขาไล่ครับผม ตามด้วยไอ้หนึ่งปลาใส่ไข่มดแดงครับ อืม
มกมก
เออหมกปลา แซ่บบ่ใส่
มาเด้อจ้า
เอิ้น เอฟ ซี กินข้าวนะใส่
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
จักจั่น
ตื่นมากินข้าวกินข้าวแล้วนอนนอนตื่นกินข้าว
<laughs> กลับมาบ้านก็จังซั่นล่ะเนาะพักผ่อนเนาะใส่เนาะ
น้ำหนักขึ้นล่ะ
เฮ็ดงานเมืองเฮ็ดงานลาอยู่ขอนแก่นก็กลับมาพักผ่อนอยู่นำบ้านนำพ่อนำแม่เนาะใส่เนาะ
ความหันไปที่แคท
แม่น
เติมพลัง ก่อนจะไปสู่งานต่ออีกครับ
มื้อแลงก็ไปบ้านแม่ย่ากินอีก
<laughs>
กินข้าวต้มหยังกัน
ฮะ
ข้าวปุ้นบ่ งานบวช
บ่รู้
มาเด้อครับกินข้าวนะครับผม
มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
เอิ้นผู้ไทยนะ
แฟนคลับทุกคน
เอา
มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำเดียว ผู้ไทยก็ได้ผู้ลาวก็ดี กินป่นจักจั่นในมื้อนี้นะ
ภาษา
แต่ว่าหามีเคยป่นจักเธอดอกก็เลยลองเบิ่งนี่ตำเสื้อตำมะม่วงกับหัวหอม
ต้องกินกับบักม่วงสด
ป่นกับจันพวกป่นจักจั่นครับพี่น้องครับ
แต่ว่ามาซิมเบิ่งแล้วบ่หอยแซ่บอยู่ตลอด
แซ่บๆครับ
ใส่ซิม
ชิมแล้ว
บ่
อันนี้ก็ มีทอด แหนมซี่โครงของแม่ปางครับนี่นะครับ แซ่บๆครับ ขออนุญาตนะครับขอเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะนี่ครับ
แนว
ลวกขาไล่ครับผม
แนวแซ่บแล้ว
ลวกขาไล่
พี่น้องเบิ่ง
กับแจ่ว
ว่าแจ่วขมเบิดรอบนี้
สำนีแล้วครับ
ก็เลย เฮ็ดแจ่วบักนาวมาให้จิ้ม ได้เนาะถูกทาง มักซี่โครงของไอ้ปางนี่ลองกันเด้อ
พี่น้องคำเขายังไงครับพี่น้อง จำลงไปเลย
แซ่บอยู่
แซ่บเลยล่ะลูกเลย
เนี่ย อืม
เนาะ
กินกับบักม่วงสมน้ำเลยจ้ะ
ป่นจักจั่นพี่น้อง
กินกับบักม่วงสมยังล่ะ
อืม
มันก็หอมๆคล้ายๆเห็ดสมงัวมาปิ้งเนาะ มันหอมน้ำกระเทียมเนาะเอามากระเทียมเลย
ก็ เฮ็ดสมเป็นจั่งใดนี่ก็เป็นจั่งซั้นเนาะ
บ่มีกลิ่นหมูเลยเป็นกลิ่นคือจังเนื้องัว
สรุปว่าแซ่บ
อืม
แล้วมันเก็บไปโดนมาใส่อ่ะ
อันนี้จักมื้อแล้วห้ามื้อแล้วหรือเปล่า
หาหกมื้อ
อืม
คือเห็น แม่คั้นแล้วก็เพิ่นไว้ทั้งนอกอยู่สามคืน
ครับ
วันนี้ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาเก็บเข้าตู้เย็น
ครับ
เพิ่นถอดซิมเบิ่งเพิ่นว่ามันสมพอดีแล้ว
ประมาณหามือบ่ครับ
แต่ว่า
ระยะเวลาตอนนี้ห้ามื้อแล้ว
เอาเอา ระยะตอนนี้หาถึงหกนี่แหละเพราะว่ามันหาหกมื้อ
พี่น้อง
ซ้ำมัน
ทอดแหนมซี่โครงครับผม
เป็นจั่งใดป่นจักจั่นเว้าสู่พี่น้องฟังบ่เคยกินแม่นบ่
คุยคำยังไงเลย
กินกับหัวหอม
แบบ
อืม แหนมซี่โครงกับแซ่บพี่น้อง สนใจสั่งซื้ออะไรบ่นี่ใช่
อย่าฟ้าวเด้อ
เพราะท่านมั่นใจเพราะว่าเขาส่งไป จากเขาอาทิตย์สามมื้อมันยังเป็นเนาะ สองคืนก็สามคืน มันเขาจะไปส่งเคอรี่ส่วนจังหวัดเพิ่น
สอง
จะเป็นหาคืน
ครับ
หาคืนแบบบ่ได้อยู่ในตู้เย็นเลยบ่มั่นใจ ว่าตอนอยู่ภายนอก
เป็นจังได
เก็บไว้ประมาณสามคืนถ้าเขาไป คันตู้เย็นมันสิได้เป็นอาทิตย์อยู่
ครับ
พอยามมันสมตอนเขาปรุงเสร็จแล้วส่งไป
อย่ามันสมเกินไปนะพ่อ
แมนมันจะเป็นหาคืนไปเลย แต่มันสมเกินไปมันก็จะ
บ่เป็นตากิน
รสชาติก็สิบ่แซ่บ นี่มันสมพอดีนี่สมพอดีแซ่บ
นี่น้องป่นจักจั่นครับผม
ความ สองคืนหรือสามคืนนี่แหละเห็นแม่มักไว้
กับหัวหอม
เป็นยังไงรสชาติป่นจักจั่น เคยผู้ไทย
อืม
<laughs> บ่อยู่ผู้ไทยบ่ได้กินเด้อ
รสชาตินี่แต่ไม่เคยชิมจักเที่ยมาแต่เลยอธิบายบ่ออก
หมอ
เป็นคือจั่งป่นกุ้งบ่จั่งใด
ชิมมึงใหม่ก่อน
ก้อยกะปอม
ชิมมึงใหม่ก่อนเด้อครับพี่น้องยังบ่ทันรู้อยู่ว่ารสชาติมันมันออกจั่งใดครับ
<laughs> ยำจนบ่ถ้วย
ถ้ามีสะระแหน่ใส่น้ำนิดหน่อย บอกคือว่ามันสิแซ่บกว่านี้เนาะสะระแหน่หอมเปรี้น้ำเนาะ
ใต้วางคือก้อยกุ้ง
ก็ขาลายแก ได้แก้วขมขึ้นมาเศร้านั่นครับว่า นี่เอาแบบซดน้ำเลยบัด ซึ่งน้ำมันนัวอีก
มันก็คือก้อยกุ้งอยู่ใช่แต่ว่ามันก็ บ่คือแบบ มันคือจัง คนไม่กินนู่นเนี่ยใช่ครับ
อืม
กินมึงหรอก แซ่บพี่น้องแซ่บ
หอม
นี่แต่เพิ่นว่าใส่ใบกระโดนจักหน่อยแต่ว่าบ่มีใบกระโดน ก็ได้ใส่ซ้ำนี่
ครับ
แฟนคลับผู้ใดเคยกินก็มาบอกข้อยหน่อย <laughs> ว่าป่นใส่อิหยัง
น้องเอ้ยต้ม ต้มขาได้
อ้อลืมกินหมกปลาตัวนี่ ข้าแต่ซิม
ยายปางไปใส่ก่อนยายปาง
คนจักจัน
ต้มขาลาย
มันเราไปซื้อน้ำแข็ง <laughs> ไม่ใส่
เกินแข็งเลย <laughs> มาแล้ว
มาแล้วบ่
เป็นยังไงยาย
เมื่อยตัว แต่ก็ปวดอยู่ของหมูยังจมสิตาย
อ้อ
ข่อยบ่ไหวแล้วย่าแล้วว่ะ ข่อยบ่ไหวคือกันล่ะเดี๋ยวนี้
ร้านค้าอยู่บักสองร้อยเมตรข้าวเดี๋ยวเราก็ไปกลับมาฮอดแล้ว
มากินข้าว
เดี๋ยวห้องมันนี่เราไปดีคักอ่ะ มันก็บ่แถมมันก็บ่ให้กูแลกซื้ออัน
ป่นจักจั่นพี่น้อง
นี่ มีซีดอ่ะให้แลกแต่โคก แทนที่จะผสมผสาน เอาไปเอา ก็ตายแล้วบัดนี้
ทำทุกอย่าง บางอย่างนี่เกือบตาย
เอาไปตั้งตั้งที่
นี่เขาใส่เลย
กินลงไปไปเพิ่น
ห่อนจนว่าน้ำในตู้เย็นก็บ่เย็นเลย
อืม
โอ้โหตับม่วงใส่น้ำมันคือ
แม่น
เข้ากัน
คักเลย
อีหลี กินกับมะม่วงแซ่บ
อันไหน
เค็ดเขียวจังไหมม่วงมันร้อนปวด
แม่นอีพ่อใส่บักม่วงหน่อยบ่จ้า
ทั้งสมทั้งแซ่บ
บ่
บ่ใส่ให้เรากินกับเลย
บ่เพื่อนเราใส่บักม่วงหน่อยบ่
โอ้ยจักจั่นยี่สิบห้าตัวนึง
จำว่าติดสิได้คุยเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ยี่สิบห้า
จักจั่นตัวละสองบาท
อืม
มันจะฟังหมอลำหรือมาเบิ่ง หมอลำจันทร์ส่องแสง
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งติล่ะ
เคยได้ยินอยู่ จันทร์ส่องแสง
วันที่หยัง
สิบเจ็ดสิบแปด วันที่สิบเจ็ด
มันเถอะ
ที่บ้านเหนือ
อ๋อบุญบ้านดงเหนือบ่ครับพี่
บ้านเรา
ว่า
บ้านเราว่าฉลองเลย
แต่แล้วท่านได้อ่านเบิ่งนะ
แต่ว่าค่ะ แต่มันละลายซะก่อนมันมาคือ
อืมหิว
ใจร้อน
อืมต้มตำรอบสองเปื่อยบักคักเลย
ใช่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
แซ่บเลย
แม่อะแม่ก็บ่ซื้อเส้นมาให้ก๋วยเตี๋ยว
คือพ่อ คือพ่อก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊อื้อบ่
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
ได้กินลวกขาไล่
อืม
ที่นั่นที่นี่ซื้อมาว่าเห็นกินสองคนเฮาตอน ยังอ่างยาก เจะอือเจะอือดีมาหอนเฮียนบ่เห็น คือแอมไปซื้อยาวี่ มันจะออกรถเดียวกับแม่
น้ำ น้ำแข็งจักบาทนี่นะ สิบบาทบ่ครับ
มันแค่สิบบาท
ได้กระติกหนึ่ง
กระติกละสิบ
เป็นควายแล้วมันเย็น
เห็นคู่ปุ๋ยบ่
นอนอ่างตางอยู่อยู่ ไปกินตามสั่งแล้วก็มานอน ลูกเล่าเล่น เกี่ยวอ่อนแล้วไปงานศพ อีหัวฟู
แหนมซี่โครง
แซ่บบ่
ครับ
ขันกินใหม่ๆเนาะไฟเนาะ
อ่าน
อันนี้มันเดืออาทิตย์หนึ่งเนาะจ้างของเจ้าแม่เฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อน
มันก็แซ่บอยู่แล้วแม่มันนัว
อืม ให้กระเทียมไม่หลาย
ป่นจักจั่นครับพี่น้อง
คุยคำยังไงเลยลูก
สิหมดแล้วล่ะพี่น้องเด้อ
มันยังแซ่บ
มันได้ยักโตเหรอ
ยี่สิบสี่
ห่อละห้าสิบบ่ละ
แม่น ว่ามันยี่สิบสี่นะ ไล่เบิ่งให้ตัวละสองบาทควมเพิ่น
มันรุ่นกำลังมาล็อกจอกล็อกจอกมา
แต่ไอ้ทูตแล้วว่านี่บ่แม่นมาจากฝั่งลาวเด้แล้วว่า ของนี่แหละอำเภอแก้งนางเฮานี่แหละบ้านตะเปื้อนี่
เมื่อมันหอม
เอาเพิ่นหน่อยว่าเรื่องงวดรถไหม
พ่อแม่พี่น้องครับก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ก็
ยังอีกเนา
ขอบ
ไม่
จอ
ะ
สร้างมาป้าจอยกินเขา
ยมากินข้าวอีกแล้ว
ใช่ป้าว่าสิไปรับทะเบียนรถเขาโทรมาให้ไปรับ
เขาเที่ยงได้บ่นี่ ฮะ
โอ้อัน
ทะเบียนรถ
สิชวนได้แอมไปบ่
ทะเบียนรถ
เออไม่บอกอีแอมว่า
มอเตอร์ไซค์ไหมเจ้าหน่บ่
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะ
บอกเลขให้
อืม
มันหมานเด้อมันหมานเด้อเฮา
เด้อ
จังว่ามันสิมาก็ก็จังว่าเพิ่นเลยว่าหยอกพ่อใหญ่แท็กว่ามาไปน้ำกันสน
เอา ไปยัง
เปลี่ยนแล้วบ่ตำ
หลานว่ะ
ปิดคลิปกันเลย
มันจะสิหมานแห่แปวอันนี้
เปิดพี่น้องมาฉลองงวดรถงวดสุดท้ายสิ้นเดือนเด้อ
อ่าพี่น้องมาฉลองงวดรถงวดสุดท้ายน้ำกันเด้อเลาะสิ้นเดือนพุ่นละครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ
สวงวะ สวงละ
สวัสดีครับผม
มันจบแล้วงวดรถเพิ่น จบลงได้ดีแล้วแม่นบ่